ค่ะสวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะ วันนี้เรายังคงอยู่ในเรื่องของความรู้เบื้องต้นเกี่ยวกับเรขาคณิตนะคะ เป็นการหาระยะทางระหว่างจุด2จุดด้วยกันนะคะ ซึ่งในคาบที่แล้วเราก็ได้เรียนรู้ไปแล้วนะคะ แล้วก็มีสูตรในการหา แล้วก็รู้ว่าเมื่อทำการหาจุด2จุดเนี่ยระยะทางเนี่ยมันจะเป็นลักษณะแบบไหน มีลักษณะของการขนานกับแกน x กับแกน y หรือไม่ขนานกันนะคะ เราก็มีวิธีการสังเกตนะคะ ค่ะ อันนี้ก็คือทบทวนความหมายนะคะว่าระยะทางระหว่าง2จุดเนี่ยมันคืออะไร มันก็คือจุดที่อยู่บนระนาบพิกัดฉากของเส้นกราฟนะคะ โดยเราจะมี p1 ก็คือ x1 y1 นะคะ แล้วก็ p2 x2 y2 นะคะ อยู่บนเส้นตรงเดียวกันนะคะ ในการหาระยะทางระหว่างจุด P และจุด P1 กับ P2 เนี่ยค่ะ เราก็สามารถหาได้ตามเงื่อนไขของจุดพิกัดนะคะ บนเส้นตรงนะคะ อันนี้เรามาทบทวนก่อนว่าเส้นตรงอะไรบ้าง และดูอะไรว่ามันจะขนานกับแกน x นะคะ ก็คือเวลาดูนะคะ นักเรียนก็ดูที่ p1 x1 y1 นะคะ จุด Q ก็คือ x2 y2 นะคะ ถ้าสมาชิกตัวหลังอะค่ะ มันมีค่าเท่ากัน นั่นหมายความว่ามันขนานกับแกน x นะคะ วิธีการดูก็ดูได้เลยนะคะ ต่อมาถ้ามันขนานกับแกน y ให้นักเรียนสังเกตดูที่ ค่าสมาชิกของตัวหน้าก็คือของค่า x1 กับ x2 ถ้า x1 กับ x2 มันเท่ากัน นั่นหมายความว่ามันขนานกับแกน y นะคะ มันจะสลับกัน ถ้าขนานกับแกน y ตัวข้างหน้าคือ x เนี่ยจะเท่ากันนะคะ แต่ถ้าไม่ตรงเส้นตรงเนี่ยไม่ขนานกับแกนอะไรเลย ทั้งแกน x และแกน y ก็ไม่มีการขนานนะคะ ก็มันก็คือมีสมาชิกเนี่ยไม่เหมือนกันเลยนะคะ นั่นคือลักษณะก็จะมีสูตรที่ใช้นะคะ ก็คือหาได้จาก square root x 1ลบ x 2ทั้งหมดกำลัง2บวกกับ y 1ลบ y 2ทั้งหมดยกกำลัง2นะคะ ถ้าในกรณีที่มันถอดรูทได้ นักเรียนก็สามารถถอดได้เลย แต่ถ้าในลักษณะที่มันถอดรูทไม่ได้ค่ะ นักเรียนก็ทำให้มันอยู่ในรูปอย่างง่ายนะคะ โดยใช้หลักของรากที่2เนี่ยเข้ามาเกี่ยวข้องได้นะคะเดี๋ยวเรามาดูที่ตัวอย่างกันนะคะ ตัวอย่างบอกว่าจงหาระยะระหว่างจุด A เท่ากับ 0 0 และ B เท่ากับลบ3 4 นักเรียนก็กำหนดก่อนเลยว่าเลข 0 อันแรกก็เป็น x 1อันนี้เป็น y 1จุด B ก็เป็น x 2ตัวนี้ก็ y 2นะคะ นักเรียนจะสังเกตว่าในโจทย์ข้อนี้มันทำไมเลย มีสมาชิกทำไมไม่เหมือนกันเลยแสดงว่ามันไม่ขนานกันใช่ไหมไม่ขนานกันเราก็ทำการแทนค่าเหมือนเดิมนะคะ A B สูตรนะคะ เขียนให้ชินจะได้จำได้นะคะ ก็คือ x 1ลบ x 2ทั้งหมดยกกำลัง2บวกกับ y 1ลบ y 2ทั้งหมดยกกำลัง2เราก็ทำการแทนค่าเลยค่ะ ทำการแทนค่าก็จะได้เป็น ab เท่ากับ square root นะคะ ก็ x 1ก็จะเป็น 0 ลบกับ วงเล็บลบด้วย 3 ทั้งหมดยกกำลัง2ใช่ไหมคะ ตัวนี้ต่อไป นี้ใส่อีกทีหนึ่งนะคะต่อไปบวก y 1 y 1คืออะไร y 1ก็คือ 0 ตัวแรก ลบกับอะไรคะ ลบกับ 4 ทั้งหมดยกกำลัง2เราก็ได้แล้ว อันแรกค่ะ อันแรกก็จะได้เป็น square root อะไรคะ 0 บวกอะไรคะ บวกกับ 3 ทำไมได้บวกกับ3คะเพราะลบชนลบกลายเป็นบวกนะคะ ก็จะได้เป็น แบบนี้ ต่อมาด้านหลัง0ลบ4ก็จะได้เป็นอะไรคะลบ4ทั้งหมดกำลัง2ตัวด้านหน้าก็จะได้เป็นอะไรคะ ได้เป็น 3 ทั้งหมดยกกำลัง2ใช่ไหมคะ บวกกับเท่าไหร่คะ 16 ยกกำลัง2เพราะฉะนั้นมันจะได้เป็นอะไร ได้เป็น square root 9 บวกกับ 16 4 4 16 ถูกไหมคะ ตรงนี้ได้เป็น 16 นะกำลัง2หายไปแล้วได้เป็น 16 เพราะฉะนั้นได้เป็นอะไรคะ ได้เป็น square root 25 เพราะฉะนั้นถอดออกมาแล้วเหลืออะไรคะ เหลือ 5 เพราะฉะนั้นถ้าเราไปวาดกราฟนะคะ ไปวาดกราฟ อันนี้คือแกน y อันนี้คือแกน x A คือ 0 0 อยู่ตรงนี้ B คือลบ3 4ก็ไปข้างบน นักเรียนก็จะเห็นว่ามันไม่ได้อยู่ระนาบไหนเลยเห็นไหมคะ ตรงนี้มันก็เป็นส่วนที่ทำไม ส่วนที่มันห่างกันนี่ค่ะ ตรงนี้ อันนี้จะเป็น 5 หน่วย อันนี้ก็จะเป็นจุดอะไรคะ จุด B อันนี้ก็จะเป็นจุด A ระยะทางที่มันห่างกันตรงนี้นะคะ ต่อมาข้อที่ 2 จงหาระยะ ทางระหว่างจุด P -50 และ B 4 กับ 0นักเรียนสังเกตว่ามีสมาชิกตัวหลังเหมือนกันใช่ไหมสมาชิกตัวหลังก็คือแกน y ตัวของค่า y ใช่ไหมถ้า y เท่ากันแสดงว่ามันขนานที่แกนอะไร แกน x ใช่ไหม เพราะฉะนั้นเราก็ลองดูซิว่ามันใช่หรือไม่ นะคะ เราก็ทำการ เขียนสูตรก่อนนะคะ x 1ลบ x 2ทั้งหมดกำลัง2บวกกับ y 1ลบ y 2ทั้งหมดกำลัง2ก็จะได้เป็นอะไรคะ x 1เราก็รู้แล้วคือตัวนี้ y 1อันนี้ x 2 y 2 x 1คืออะไร x 1ก็คือลบ5 x 1คือลบ5ถูกไหมคะลบ5 x 2คืออะไร x 2คือเลข4ก็ทั้งหมดยกกำลัง2บวกกับ y 1ก็คือเลข0 y 2ก็คือเลข0ถูกไหมคะทั้งหมดยกกำลัง2ก็คิดด้านหน้าลบ5ลบไปอีก4ก็กลายเป็นอะไรคะก็กลายเป็นลบ9ถูกไหมลบ9ทั้งหมดกำลัง2บวกอะไรบวกด้วย0กำลัง2ลบ9กำลัง2มีค่าเท่าไหร่คะ81บวกด้วย0ถูกไหมอันนี้เราไม่ต้องใส่ก็ได้เราก็เหลือแค่รูท81เพราะฉะนั้นรูท81อะไรคะ99 81เพราะฉะนั้นก็คือตอบเลข9อันนี้เราลองวาดกราฟเราอยากรู้ว่ามันขนานกับแกน x จริงหรือไม่ลบ0ลบ50ลบ5ก็อยู่ตรงนี้เลข0ก็อยู่ตรงนี้ต่อไป4 0 4 0ก็อยู่ประมาณนี้เห็นไหมคะมันก็ขนานกับแกนอะไรมันก็ขนานกับแกน x ตัวนี้ก็จะเป็นลบ50ตัวนี้ก็จะเป็น4 4 0อันนี้จุด B อันนี้จุด P นะคะแกน y แกน x ค่ะต่อมาข้อที่3จงหาระยะระหว่างจุด S 32 T 35จะสังเกตว่าค่าอะไรเท่ากันค่า x ใช่ไหมแสดงว่ามันขนานกับแกนอะไรแกน y ลองนะคะลองดูนะคะวิธีทำก็จะเป็น st เท่ากับ square root x 1ลบ x 2ทั้งหมดกำลัง2บวกกับ y 1ลบ y 2ทั้งหมดกำลัง2เราก็ทำการแทนค่า x 1ก็คืออะไรคะ x 1ก็คือเลข3ลบกับ x 2ก็คือเลข3ทั้งหมดกำลัง2บวกกับ y 1 y 1คือเลข2ลบกับ y 2ก็คือเลข5ทั้งหมดยกกำลัง2 ตัวแรก3ลบ3ก็เหลืออะไรคะเหลือ0เลยนะคะตัวที่2 2ลบ5ก็เหลือเท่าไหร่คะก็เหลือลบ3ทั้งหมดกำลัง2ลบ3ทั้งหมดกำลัง2ก็จะเป็นรูทอะไรคะรูท9เพราะฉะนั้นรูท9ถอดมาก็เหลือเลยค่ะ เหลือ3เราก็ มาวาดกราฟกัน ว่ามันจะได้แบบไหน นะคะ อันนี้คือแกน นี่คือแกน y อันนี้คือแกน x 3 2ตัวแรกนะคะจุด s นะ3 2ก็อยู่ประมาณนี้ ต่อไป t 3 5ก็ทำไมคะขึ้นไปหน่อยหนึ่ง ตรงนี้เลยนี่ค่ะอันนี้คือจุด s อันนี้คือจุด อันนี้คือจุด t อันนี้คือจุด s ตรงนี้แหละค่ะที่มันห่างกัน3หน่วย ค่ะเป็นยังไงกันบ้างคะเกี่ยวกับวิธีการหาระยะทางระหว่าง จุด2จุดด้วยกันบนระบบพิกัดฉากนะคะถ้านักเรียนอยากจะได้ความรู้เพิ่มเติมนักเรียนสามารถดูได้ที่หนังสือเรียนวิชาคณิตศาสตร์เพิ่มเติมนะคะของชั้นม.4 เล่มที่2นะคะค่ะสุดท้ายนี้ก็ขอนักเรียนมีความสุขกับการเรียนออนไลน์ดูแลรักษาสุขภาพและพบกันใหม่โอกาสหน้าสวัสดีค่ะ